สวัสดีครับผม Mister Nick นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงวิธีการทำงานนะครับว่าเครื่อง Hytera POC กับแอป HyTalk เนี่ยเวลาต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนยังไงตั้งชื่อกลุ่มยังไงเพิ่มกลุ่มยังไงนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มนะครับก็ขออธิบายคร่าวๆให้เข้าใจก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อเครื่อง Hytera PNC นะครับไม่ว่าจะเป็น สามแปดศูนย์ หรือ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ โดยทั่วไปนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมด้วยแอปพลิเคชัน HyTalk นะครับซึ่งเป็น license ของ Hytera นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ license ของ Hytera เนี่ยปีถัดมานะครับมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ว่าโปรแกรมที่มาอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับในเครื่องเนี่ยก็จะมีโปรแกรม Zello นะครับก็สามารถใช้งานได้ฟรีสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับ กลับมาในส่วนของแอปพลิเคชัน HyTalk นะครับการทำงานของแอปพลิเคชัน HyTalk นะครับโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราซื้อเครื่องมาแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะตั้งชื่อกลุ่มเปลี่ยนชื่อกลุ่มหรือว่าเพิ่มชื่อกลุ่มนะครับในเครื่องได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปจูนร่วมกับกลุ่มของคนอื่นได้นะครับเพราะว่าการทำงานของ HyTalk เนี่ยเวลาเราซื้อเครื่องมาแล้วนะครับเราจะได้ User แล้วก็ Password ในการล็อกอินนะครับหลังจากที่เราล็อกอินไปแล้วนะครับเราจะสามารถตั้งชื่อกลุ่มเปลี่ยนชื่อกลุ่มหรือทำอะไรก็ได้นะครับในภายใต้ Account เราเท่านั้นนะครับสมมติว่าเราซื้อแค่สองเครื่องนี้นะครับใน Account ของเราก็จะมีแค่สองเครื่องนี้ในการตั้งค่าเราไม่สามารถที่จะไปคุยกับคนนอกที่เป็นเครื่องรุ่นเดียวได้รวมถึงอ่า Dispatcher ที่เป็นโปรแกรมเสริม จี พี เอส พวกนี้นะครับเราจะไม่สามารถที่จะไปส่องคนอื่นได้นะครับเราจะส่องได้ภายในองค์กรหรือกลุ่มของเราเท่านั้นอันนี้ก็คือการทำงานพื้นฐานของตัวแอปพลิเคชัน HyTalk ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการเพิ่มช่องนะครับว่ามันเพิ่มยังไงทำงานยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับมาดูเครื่อง Hytera PNC สามแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันมีหลายช่องนะครับแล้วก็มันมีช่อง ซูชิยูอันนี้นะครับเครื่อง สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้จะมีสองช่องนะครับแต่ว่าไม่มีช่องซูชิยูนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเพิ่มช่องซูชิยูนะครับผ่านโปรแกรมของ Hytera นะครับซึ่งเป็นเว็บคลาวด์นะครับ อันนี้ผมตั้งช่องไว้แล้วนะครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับในการอัปเดตช่องนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดปิดแอปหนึ่งทีก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าช่องซูชิยูโผล่มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือการทำงานนะครับของตัวแอปพลิเคชัน HyTalk นะครับคือทุกอย่างเนี่ยจะต้องผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งช่องนะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้เห็นไหมครับเวลาเรียกมาเนี่ย ก็จะมีชื่ออยู่ Nick สามแปดศูนย์ อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะครับหรือชื่อคนได้หมดนะครับผ่าน HyTalk นะครับนี่ก็คือการทำงานพื้นฐานนะครับของตัวแอปพลิเคชัน HyTalk นะครับ ก็ขอสรุปสั้นๆอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับตัว Hytera POC นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PNC สามแปดศูนย์ นะครับหรือว่า สามเจ็ดศูนย์ นะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมีกันทั้งหมดสองโปรแกรมนะครับก็คือโปรแกรม Free Zello นะครับกับโปรแกรมอ่า License ของตัว Hytera นะครับก็คือ HyTalk นะครับซึ่งโปรแกรม HyTalk หรือเราต้องการสื่อสารผ่าน HyTalk เนี่ยจะเป็นระบบปิดนะครับก็คือไม่สามารถที่จะไปสื่อสารคนนอกองค์กรได้ นะครับ แล้วก็คนนอกไม่สามารถที่จะมากวนเราได้นะครับ เราสามารถสื่อสารกันได้ภายในเท่านั้นนะครับ การตั้งค่าทุกอย่างนะครับ จะผ่านด้วย Account ของ Hytera นะครับ ซึ่งเราจะได้ User Password มาในการตั้งค่านะครับ รองรับลูกเล่นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง จี พี เอส Location ต่างๆนะครับ แล้วก็การตั้งระดับนะครับ ว่าเครื่องไหนใหญ่กว่าใครอะไรอย่างนี้ การเพิ่มกลุ่ม การตั้งชื่อกลุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้หมดนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โดย User การใช้งานไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆนะครับ เราตั้งปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานองค์กรนะครับ ซื้อให้ลูกน้องใช้ลูกน้องไม่ต้องทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆเครื่องก็เปลี่ยนช่องเองอะไรอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือการทำงานนะครับ พื้นฐานนะครับของตัวแอปพลิเคชัน HyTalk นะครับ ถ้าใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเจาะลึกทุกฟังก์ชันให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ กับผม Mister Nick นะครับ หากใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง Richwave แล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ